อะไรเอาฟอยล์มาปั้นเป็นลูกบอลเล็กๆ แล้วยังไงต่อใส่น้ำลงไปในแก้วแล้วก็ใส่ผงกำจัดท่อตันลงไปแล้วยังไงต่อใส่ฟอยล์ลงไปแล้วก็ลูกโป่งครอบแก้วแล้วยังไงต่อรอไปสักแป๊บหนึ่งแล้วทำไมอ่ะแล้วยังไงต่อดึงลูกโป่งออกมา เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนเราจะทำลูกโป่งลอยฟ้าได้ครับทุกคนเมื่อวานไม่ถูก2ตัวล่าง3ตัวบนงั้นขอถูกใจใครสักคนได้ไหมครับ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อลูกโป่งกับผงกำจัดท่อตันมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเติมน้ำใส่ลงไปในแก้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะใส่ผงกำจัดท่อตันกับฟอยล์ลงไปในแก้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเอาลูกโป่งไปครอบไว้ที่แก้วนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่าเราสามารถทำลูกโป่งลอยฟ้าได้จริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว3 2 1